สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันครับคุณผู้ชม วันนี้ซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมาทั้งหมด6ถุงนะครับ กินคนละ3ถุง พิเศษน่องด้วยคุณผู้ชม นี่เลยครับผมน่องใหญ่ๆ เปื่อยๆนะฮะคุณผู้ชม
เยอะมาก
นี่ครับผม
กี่น่องเนี่ยพี่เกม
พิเศษน่องก็คนละ3น่อง
3น่อง แล้วก็เส้นอีก
<laughs> เส้นอีกครับผม มาครับคุณผู้ชม
เยอะแบบสุดๆอะ
กินก๋วยเตี๋ยวครับ วันนี้กินเส้นบ้างนะครับผม คนมีเส้นแล้ววันนี้ คนมีเส้น
อะไรคือคนมีเส้น
เส้นสายไง
บอกเข้าใจไอ้พวกไง
เด็กอยู่ไม่เข้าใจหรอก
เส้นอะไร
<laughs> นี่ผมจะใส่มะนาวคุณผู้ชม
เฮ้ยผมต้องลองใส่บ้าง
ต้องใส่ แต่นิดนึง
เคยกินก๋วยเตี๋ยวน้ำเนี่ยไม่เคยใส่มะนาวเลยผมอะ เคยใส่แต่ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
อันนี้เขาแถมมา อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ กัดยังไงนะนนท์
กัดปากถุงเลยไป
เดี๋ยวเคี่ยวกับบอกยาดีเหรอ อันนี้ก็น้ำส้มเหมือนกัน ไม่ใส่ดีกว่า
ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวหรอ
อันนี้คือเครื่องน้ำตาล
ปกติผมไม่ปรุงอยู่ละ
อร่อยอยู่แล้วเจ้านี้ไม่ต้องปรุงก็ได้ อันนี้เจ้าดังของ ไม่บอกดีกว่า มาครับคุณผู้ชมนุ่นมะระนุ่นเต็มเลย ผักก็มี อะไรนะ ผักโหระพาใช่ไหม
ใบโหระพา
ครับผม
มะระเจ้าเก่าเจ้าเดิม น่าจะขายถ้วยเงี้ย20 บาทเงี้ย
20 บาทก็
20-30เงี้ยถ้วยเงี้ย
แจมเจ๊ง <laughs>
ถ้าถ้วยใหญ่อย่างเงี้ย ที่โคราชประมาณ60-70แล้วเนี่ย ถ้วยเบิ่มๆเงี้ย
ใหญ่แต่ถ้วยก็มีนะ ใหญ่แต่ถ้วย
ถ้วยมันลึก
<laughs> ถ้วยใหญ่ แต่ของได้นิดเดียว กินน่องเลยครับคุณผู้ชม
โอ้โหเส้น
ความเปื่อย
มาชิมก่อนผม โอ้โหมันใหญ่จริงนะเนี่ย นุ่ม แต่ก่อนบ้านเราก็มีคนขายในก๋วยเตี๋ยวไก่
เหนื่อยไหม
ใช่ ผมไปกินทุกวันเลยชอบ
เจ้าไหน
เออ ฝั่งแรกอ่ะ เขาขายน้ำแข็งใส แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว เมื่อก่อนชอบไปเล่นแถวนั้นไงเพื่อนอยู่แถวนั้นเยอะ ชวนกันกินทุกวันอ่ะ โอ้โห
เดี๋ยวมะระต้องกินกับมะระ
แม่โหระพาไม่ได้กินเลย
ยอดอ้วนมากอร่อย
ลืมบอกไอ้ เคยกินผักแถวที่แบบอยู่พวกกรุงเทพพวกโคราชอีกอะ พวกผักบุ้งอะไรพวกเนี้ย แกหันยอดปะ
ทำไม
<laughs> ประมาณเท่านี้ยอดผักบุ้งอะ
ทำไม
เล็กกว่านี้อีกเล็กกว่านี้อีกนิดนึง
มันผอมเหรอ
มันผอมมากไม่เหมือนผักบุ้งบ้านเราเลย
ทำไมผักบุ้งบ้านเรา
มันอ้วน
เด็บปุยเยอะใช่ไหม
เยอะจนบุ้งไม่ใครกินนะบ้านเขา
เหรอ
อันนู้นต้องไปซื้อเอาอะ
ธรรมดาประชากร ต่างกัน
ของแพงมากจริง
บ้านเราของอะไรก็มีตามทุ่งตามหนองตามบึง ตามธรรมชาติ
มะยมนี่เขายังขายอะคิดเอา
เป็น
<laughs> ถ้าเป็นบ้านเรานี่ปล่อยแบบหล่นแล้วเนี่ยมะยมอะ แถวนู้นเขาดองขายกันอะ นี่เลือด ดีต่อร่างกาย
กินเถอะ ไม่ทันใจเลยคุณผู้ชมที่หันมา มันต้องนี่
<laughs> อันเลย ไม่ไหวไม่สู้ มันขมเกินกินไม่อร่อย
ผมว่า กินกับก๋วยเตี๋ยวพอดีเลย
มันขมเกินอ่ะมันแบบมันตัดรสชาติอื่นอ่ะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวคุณผู้ชมซื้อมาจากในเมืองอะฮะ มันเลยแบบอืดๆแล้วเนี่ย
อยากจะใจมืออย่างไรไอ้ มันเป็นก้อนอ่ะมันติดกัน <laughs>
อืม
น่องก็เยอะ
อืม อืม น้ำในหม้อนะเอาไหมน้ำอะ
หมดยัง มะนาวหมดยัง บักนาวบักนาว เหลือนี่แหละ
หลัง
น่าจะหมดละ
ข้างหลัง
มันต้องกินอย่างนี้
น่องส้ม <laughs> น่องเปรี้ยว
สมปิดเลย
ไก่นุ่มอ่ะ
ไก่วากิวหรือเปล่าเนี่ยพี่
ฮะ
นุ่มนุ่ม
ไก่วากิวละลายในปากนะ
ใช่
กินแต่ไก่นะก็จะอิ่มแล้วคุณผู้ชม
มันเยอะ
เส้นไม่ต้องกินก็ได้เนี่ย มันเยอะมาก
ไก่สามสี่น่องอ่ะ
ถ้วยนี้ถ้วยละ70 กว่าบาท
มันได้เยอะไง โควิดเริ่มซาแล้วเนี่ยเอาพี่เกมมา
เริ่มซาแล้ว ชีวิตจะลันลาแล้วคุณผู้ชม
ฉีกกันมันใหญ่เกิน เนี่ยแหละ
จืดๆนะคุณผู้ชมไม่ได้ใส่อะไรเลย ไม่ชอบปรุงเครื่องเหรอ
เป็นคนที่ไม่ชอบปรุงอยู่แล้ว
แล้วไปเจอที่ร้านไม่อร่อยอ่ะ
ก็ต้องปรุงอันนั้นอ่ะ
<laughs>
จริงๆไม่งั้นกินไม่ได้ สมมติเจอร้านที่เค็มเงี้ย กินไม่ได้
แล้วทำไงต้องปรุงอีก แต่นี้ไม่ต้องปรุงใช่ไหม ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้ากินเลือดเท่าไหร่ เลือดไก่แบบนี้
ทำไมอ่ะ โปรตีนแน่นๆเลยนะอ๋อ เหมือนเลือดคนอ่ะ
ไม่น่าล่ะผีปอบผีกระสือชอบกินเลือดคนอ่ะ
แต่เลือดคนมันจะแบบ
มีโปรตีนนี่เอง
มีแบบอะไร เยอะแยะเอาเลือดคนอ่ะ
เนอะ
ผมว่าไม่หมดเดียว <laughs> เยอะมาก นี่ว่า ไอ้ลมเลิกไปเถอะผีลดน้ำหนักนะล้มเลิกไปเลย
มา มา
แล้วไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ กินอย่างนี้แล้วไม่ออกกำลังกาย
พี่มีวิธีนะเดี๋ยวพี่พักแป๊บเดียวมันก็ลดแล้ว
โอเค พักอะไร
ไม่รู้หรอก
ก็บอกหน่อยไงเคล็ดลับ
ไม่บอก เริ่มอิ่มคุณผู้ชม
มันเยอะ เส้นก็เยอะ กินไปแล้วมันอืดมาเรื่อยๆอ่ะ อยากตีผึ้งอ่ะพี่เกม
ไหนผึ้ง
ตักแล้วหาเอาเนาะ รอบที่แล้วโดนมันไงโดนแบบโอ้โห
มิมยังเกือบตายจะเอาผึ้งอ่ะคุณผู้ชมดูดิ
แต่ไอ้ไม่ได้ลมควันก่อนแล้วเราไปจับกิ่งมันล่ะ
ลองของไง
แล้วผมก็บอกไว้แล้วว่าแพ้แพ้แพ้โอ้โห
ผักขนาดนั้นเลย
กินมาหมดเลย
อ้วนๆอ่ะคุณผู้ชมยอดแบบสวยมากเลยน่าจะผ่านปุ๋ยมันเยอะ
<laughs> ดูลองดูเรียน่ะ
นนท์ไม่ไหวแล้วนะคุณผู้ชม คือไก่เต็มเลย
กินได้แต่เส้นผมอะ
ผมก็จะไม่ไหวแล้วเนี่ย
เส้นเกือบหมดแต่ไก่เต็ม
เอามาเยอะก็กินไม่หมดเอามาน้อยก็กินไม่พอ
<laughs> ทำเมนูง่ายๆกินสักวันไหมพี่เกม
ข้าวเหนียวจิ้มเกลือ
ข้าวไข่เจียวเนี่ย
กินได้หมดจริงเหรอเนี่ย ยอม
ยอม
ยอมครับคุณผู้ชม
อ่ะยังเส้นเหลือเยอะกว่านั้นอีกกันเนี่ยนี่เส้นบุเหลือแล้วเนี่ยแต่ไก่เนี่ย
ของผมนี่1ถุงเลยเนี่ยเส้นอ่ะไปพบเจอกันวันต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือไม่เกินปีหน้าน้ำหนักผมน่าจะพุ่งขึ้น70อ่ะ